สวัสดีครับพอดีพวกผมทำแบบสอบถามเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าพี่เคยสูบหรือใช้งานบุหรี่ไฟฟ้าไหมครับ
เคยใช้งานอยู่ค่ะ
แล้วมันมีผลกระทบอะไรต่อร่างกายไหมครับที่พี่พบ
มันทำให้เกิดอาการไอค่ะแล้วก็เหนื่อยง่ายเวลาวิ่งเวลาเดินค่ะ
แล้วพี่รู้ไหมครับว่ามัน ผิดกฎหมายด้วยและก็มันให้โทษต่อร่างกายด้วย
ไม่รู้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวจะให้เพื่อนมาอธิบายให้ฟังนะครับ
จะอธิบายโทษทางกฎหมายนะคะ พรบศุลกากร พศ 2560 มาตรา 246 จำคุกไม่เกิน 5 ปีค่ะ หรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ส่วนประกอบของบุหรี่ไฟฟ้าจะมีโทษดังนี้นะคะ 1. นิโคตินเป็นสารที่ทำให้ร่างกายเสพติดการสูบบุหรี่ 2. โพรไพลีนไกลคอลทำให้เกิดอาการไอ 3. กลีเซอรีนเป็นสารเพิ่มความชื้น เมื่อผสมกับโพรไพลีนไกลคอลจะทำให้เกิดอาการไอค่ะ 4. สารแต่งกลิ่นและรสเป็นสารเคมีที่ใช้กับอาหารทั่วๆไป สารเคมีต่างๆเหล่านี้ที่พบในน้ำยาก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ
ผลกระทบต่อสุขภาพด้านจิตใจนะคะ เสี่ยงให้เกิดความเครียด ความวิตกกังวล ทำให้นอนไม่หลับ ทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้ค่ะ
ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นโทษทางร่างกายจิตใจแล้วก็โทษทางกฎหมายนะครับ ขอบคุณที่ให้สอบถามนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปเธอก็เลิกสูบได้แล้ว มันอันตรายต่อสุขภาพ
โอเคต่อไปฉันจะเลิกสูบ